ตัวเลขแบบไหนระวังปัญหามือที่ สาม มาดูกันนะครับ ถ้าจะบอกว่าตัวเลขมาเป็นเหตุผลในการบอกว่าแฟนเราเจ้าชู้ หรือคนนี้มีคนอื่นคงตัดสิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ แต่เป็นองค์ประกอบหนึ่ง เพราะว่าจากสถิติที่พบเจอตัวเลขแบบนี้จะทำให้มีโอกาสที่ไปดึงดูดให้เกิดความรักซ้อน หรือเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้เอง หรือไม่ได้เจ้าชู้นะ แต่แฟนของเราเนี่ยกลายเป็นเจ้าชู้ มันมีเหตุการณ์สัมพันธ์กับพลังงานตัวเลขแบบนี้อยู่กับชุดตัวเลข สอง ชุดนี้ชัดเจนมากๆ เอาละปากกามาจดนะครับ ตัวเลข ศูนย์ มาชนกับ สอง หรือ สอง ชนกับ ศูนย์ ก็จะเป็นถ้าเบอร์เนี่ยปรากฏมี สาม ตัวหน้าไม่นับนะครับ เบอร์ปรากฏ ศูนย์สอง หรือ สองศูนย์ ในเบอร์อ่ะมีปัญหาเรื่องความรักไม่สมหวังรักซ้อนแบบนี้ อีกชุดหนึ่งพลังงานมันใกล้เคียงกันก็คือ ศูนย์ อีกเช่นเคยนะครับ เลข ศูนย์ ชนกับเลข หก จะเป็น ศูนย์หก หรือ หกศูนย์ นัยยะก็จะคล้ายกับ ศูนย์สองสองศูนย์ คือรักซ้อนผิดหวังเรื่องความรัก ตัดสินใจเลือกได้ยากใจอ่อนขี้สงสารโดนเอาเปรียบเป็นพลังงานที่ไม่ดีเรื่องความสัมพันธ์ สอง ชุดนี้ถือว่าทำลายความสัมพันธ์อย่างยิ่งทำให้เกิดรักซ้อนเกิดเรื่องของความรักที่ไม่โอเค เอาละถ้าอยากได้ความรู้มากกว่านี้กดติดตามช่องนี้ครับ แล้วถ้าอยากรู้ความหมายของตัวเองพิมพ์ไว้ใต้ล่างเดี๋ยวมีแอดมินเข้ามาตอบ